แล้วก็ดึงขึ้นปุ๊บ
อ๋อ
แล้วก็เราก็ลูด ความสูงของบ่าลงได้เลย
อ๋อ ก่อนอื่นเรารัดที่เอวนะคะทุกคน
ให้แน่นๆเลยนะ
แน่นๆเอวเลยใช่ไหมพี่โอเค
น้ำหนักจะต้องลงสะโพก ใช่กระดูกผู้ใหญ่ ปุ๊บทีนี้เราดึงลงข้างล่างมาด้านหลังนิดนึงประมาณนี้
ดึงเส้นนี้ อ่า
โอเค
อือฮึ
มันจะมีช่องว่างระหว่างบ่าเรากับสายสะพาย
อ่า
ทีนี้แสดงว่าเราต้องปรับสายหลังลงอีกนิดนึง
อืม
เพื่อให้สายสะพายครับแนบกับบ่าเรา
ค่ะ
น้ำหนักจะไม่ลงบ่านะน้ำหนักจะลงที่สะโพกนะ
อ๋อ
แต่ถ้าเกิด อยู่ห่างบ่าเกินไปกระเป๋าจะโยกเวลาเราเดิน
อืมค่ะ
ประมาณนั้น
อ่าฮะ
มันจะมีเชือกเส้นสีส้มตรงนี้ครับ
ค่ะ
ที่เราลูกกุญแจก็ดึงขึ้นปุ๊บ
อ๋อ
แล้วก็เราก็ลูด ความสูงของบ่าลงได้เลย
อ๋อ ก็คือ feel นี้ได้แล้ว
ทีนี้น้ำหนักลงสะโพกไหม
ค่ะอยู่ตรงนี้
ถ้าลงสะโพกก็ถือว่าได้แล้ว
อืม โอเค ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ใส่มือถือ สมมติว่าอันนี้เป็นขวดน้ำตำแหน่งนี้
สำหรับเดินบนดิน
โอเคค่ะ ทุกคนตัดสินใจแล้วนะคะ ว่าเป็นดีแคทลอนสีฟ้าตัวนี้นะคะ แล้วก็วันนี้มาให้พี่เขาสอนปรับให้นะคะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ